สามแฉกครับ Mercedes โอ้ยสวยใช่ไหม ทะเบียนเท่ด้วยพงสามศูนย์ พงศาวดารสามศูนย์ แล้วสาวๆที่มากับ Mercedes แบบนี้นะสวยทุกคนนะ เฮ้ย เดินกันมามา ตูน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร Silver Arrow สี Mercedes ใช่ Silver Arrow ไม่น่าพอถ้ามึงขาย เอฟ เค ซื้อได้ได้ไฟหน้าไฟหน้ากระจังชนพอได้ โอ้